สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสา พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคม ครับวันนี้เราจะมาพยากรณ์ชาวราศีกุมปักแรกของเดือนกรกฎาคมก็คือวันที่หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่ามีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างครับการพยากรณ์นี้ก็ขอหมายเหตุไว้ว่าเป็นชาวกุมลัคนากุมแล้วก็เฉพาะดาวที่ลอยอยู่เท่านั้นไม่ใช่ดวงส่วนตัวซึ่งดวงส่วนตัวจะมีดาวอื่นอาจจะเข้ามาประกบแล้วก็ทำให้มี factor ในการพยากรณ์นั้นเปลี่ยนไปสำหรับการชาวกุมนั้นในปักแรกนี้ก็จะมีก็จะมีอิทธิพลของดาวที่จะมีการเคลื่อนก็คือดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารชาวราศีกุมเรื่องของการงานนั้นในปักนี้เรื่องการงานของชาวราศีกุมที่โดดเด่นก็คือความทะลุทะลวงความดุดันความมุทะลุของชาวราศีกุมที่พอเวลาอยู่กับเพื่อนฝูงแล้วจะเฮฮาจะลุยจะบุกจะลุยอันนี้ผมหมายถึงว่าในลักษณะของการทำงานเป็นทีมนะครับการบุกการทะลุยการทำงานฝ่าฟันทุกอย่างเนี่ยมีความโดดเด่นมากถ้าทำงานกันเป็นทีมแต่ในลักษณะข้อเสียก็คือบางครั้งความมุทะลุความทำอะไรดุเดือดเกินไปมันอาจจะเกิดการผิดพลาดได้ในการผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นก็คือทำอะไรเร็วเกินไปเราก็จะเกิดความผิดพลาดเช่นการสื่อสารการประสานงานมันอาจจะต้องทำให้การทำครั้งแรกไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็จะต้องมาทำครั้งที่สองต่อส่วนปัญหาที่จะเกิดขึ้นอีกอันหนึ่งของชาวราศีกุมก็คือการกระทบกระทั่งกันถ้าเราดุเรามุเราดุเดือดเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกันได้ ก็ให้ระวังเรื่องการกระทบกระทั่งค่อยๆทำทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ทีละ step น่าจะดูดีที่สุด ส่วนความโดดเด่นอีกอันหนึ่งของชาวราศีกุมก็คือ คุณน่าจะมีโปรเจกต์ใหม่น่าจะมีความรับผิดชอบใหม่ๆที่จะต้องเข้ามาให้คุณทำ คือคุณอยู่เฉยๆมันพุ่งเข้ามาหาคุณได้ทันทีแน่ ก็ขอให้ handle ขอให้ โฮกับมันไว้ได้แล้วกันนะครับแต่ตามตามดวงนี้ชาวราศีกุมทำได้แน่นอน ครับส่วนเรื่องการเงินของชาวราศีกุมนั้นชาวราศีกุมนั้นโดยปกติแล้วจากดาวที่เข้านี้การเงินของชาวราศีกุมนั้นเข้ามาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง แต่เนื่องจากมีอิทธิพลของดาวเกตเข้ามาย้าย มันเลยทำให้การเงินที่เข้ามากระเป๋าซ้ายแล้วมันก็ต้องออกกระเป๋าขวาทันทีเนื่องจากมีเหตุที่จำเป็นจะต้องใช้ฉะนั้นขอให้วางแผนทางการเงินและจัดระเบียบของมันให้ดีครับ ครับ ส่วนรายได้เสริมก็เป็นเช่นเดียวกันก็คือน่าจะมีรายรับเข้ามาแล้วก็เกิดรายจ่ายออกทันทีในดาวการเงินของชาวราศีกุมนั้น ในปักนี้ ตกตำแหน่งที่ดีมากคือมีการจัดระเบียบระบบวางแผนทางการเงินได้เป็นอย่างดี ครับส่วนเรื่องความรักของชาวราศีกุมนั้น ชาวราศีกุมนั้นปักนี้ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นเนื่องจากคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่ามีการวางแผนมีการได้มีการเดินทางไปเที่ยวด้วยกันมีการออกไปแฮงเอาท์ด้วยกันสม่ำเสมอไม่ใช่แค่ออกไปเที่ยวกันอย่างเดียวยังสามารถช่วยเหลือกันเรื่องการเงินได้อีกต่างหาก สำหรับเรื่องคนโสดของชาวราศีกุมนั้นก็มีเกณฑ์รักต่างวัย มีเกณฑ์ความรักเข้ามาฉับพลันได้เช่นกัน ครับส่วนเรื่องโชคลาภของชาวราศีกุมนั้นผักนี้ถือว่ามีดาวที่เข้ามาได้ตำแหน่งใหญ่อยู่ก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่สำหรับชาวราศีกุมก็แนะนำให้ไปพอดีดาวที่ตกตำแหน่งนั่นคือ ดาวพระอาทิตย์ฉะนั้นแนะนำให้ไปไหว้ศาลหลักเมืองไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณเพื่อเพื่อขอพรเพื่อขอพรอำนวยชัยให้กับเราส่วนเรื่องสุขภาพของชาวราศีกุมนั้น ปักนี้ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลเลยครับและนี่คือภาพรวมของชาวราศีกุม ปักแรกเดือนกรกฎาคม หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้กับ ห้า สี่ สามให้เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับในการที่จะผลิตคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมดู อย่างไรก็ตามคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยให้เป็นหนทางในการดำเนินชีวิตของท่านผู้ชมทุกๆคน ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ